ครับ โอ้ยฮ้อน มาตะลำ บัดแจงครับปลาไหล ออกมาคำสีมันลำแล้วแล้วปลา ปลาสาปคีจะมากินเขา ออกคำสีมาจังนั้นเขาทิ้งเขาแล้วจังสิเมียบัวขาว45โล เมียร้อยเอ็ดสนามบินเขาก็กินมากินเขาน้ำยังไงลาบ ตำบักหุ่งยังวะเดี๋ยวมากันนะ ห้องถอดกันมากันล่ำลงหานี่นะครับ แต่ไม่น่าบ้าหรอกจ้าไม่ไงกันนะ ก็นะ
บอกว่าเป็นสองอัน
สวัสดีครับ
สามอันตัวนี้กว่า
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
สี่อัน
บอกแล้วเลย กินแหงครับห้องสอนแล้วกัน เนาะไม่ได้ป่ะ ห้องสอนกันเลยนะเบาหวานขึ้น <laughs> บัดแจ้งครับปลาไหลออกจากไปสร้างผิดมาเศร้า ถ้าขมุกทหาร
ที่ไหนเนี่ยเนาะ
ไปทางนครพนม ทำไมมันจักรัดจากคำสีไปนี่รัดไปใกล้ไหม
ปล่อยน้ำยัง เป่า นี่ยังหัวขาว
แป้ง
ยังกินคู่
หลาว่าปล่อย ที่แหงน่ามัก ก็ทำไม่มาบางไงมาแรงซุ่มครบหมดละ ว่าหลาด นี่เราปลาอยู่ ห้องฟังกัน นี่ตำหงอะไรนะ
ตรง
ตำหงกับเปียงไก่ครับ
ตีนไก่
ลาบสุกลาบดิบ
เดินทางไกลเลยหิวน้ำครับกินแต่น้ำข้าแขวเกือบตายหาไม่กินอยู่นี่ <laughs>
น้ำร้องนะครับ
ของเลย
จัก เอาจักเผ็ด พอจะคำสีมาพอดีครับร้านอาหาร หน้าทางร้านได้ที่ยังครับ ร้านนะครับ
ร้านตาลสามโต
นะ
ร้านสามโต
นี่แหละไม่ใช่ของร้านมากครับต้องตายวิดีโออยู่ มาตาล่ำครับมาตาล่ำมากินเขาร้านนี้เหรอ
ร้านสามตัว
สามโต
สามต่อ
ร้านสามโต
ร้านอ๋อร้านสามต่อ
สามโต
ครับโอ้ตำหงคือสีสันแต่ได้
อ๋อแต่แซ่บแต่ว่า
มะโก
เงิน เงินอ่ะ
แลมะโก
ดอกแบบ
แหละอุ้ยหุยไปแต่แซ่บแต่
ครับ ครับครับครับ
เอาของเลย
เอาว่ะ แข็งมั้ง ตำบักหุ่งเฮิมตำบักกอก ใส่โคกน้ำหรือเปล่า
ไป
อย่าง
โลขอก้อน
เอาหลังเลยก่อนเนี่ย
มันทำแล้วหรอ
อย่าง
กินหรอก
ในใส่หยังเนี่ย
หลับ
ปีกไก่ไปจ้อง
เป็นไก่กับทาง
เขาอ่อนบ่ขายบ้างหรอ
ติ๊บเขาข้างงามแต่ว่า
ว่าขายบ้างหรออ่อนบ่
โอ้ยเป็นพลาสติกอ่อนสิอ่อนเยอะเลย
อ๋อโอ้หอนยังไงเลยเนาะ ไปจะจิ้มนะ
เอาอีกติ๊บหนึ่ง
จิ้มนะจิ้มนะ โอ้ตำวงฝีมือตัวนี้
เอาล่างนะบ่ได้บ่
กินปีกไก่มากันนะครับเด้อปีกไก่อ่ะเดี๋ยวก้อนใหญ่ๆว่ะโอ้ยงามเดี๋ยวอุ้ยหายอยู่แต่ก็แสบอุบาทครับ
โอ้ ทำไม่ไหว กินแบบดำมึง กินแบบดำ แบบเด้อ โอ้โหของเอง
สมัยตะกี้จะเป็นหีบกินน้ำรถตัวนะตัวหัวแดงๆรถแดงๆสมัยตะกี้นะ
โอ้กินแบบดำ
จับไม่หีบปิ้ง กินเลย
บรรยากาศดีต่อแถวเนี่ยเขา
สมันง่ายมาบ้างยังเห็นยินมาได้
ปากว่าอะไรเจ้าภาพเอิญหิวเขาอยู่เขาอยู่ ยำ มันก็ล่ำไง มันตอนอย่างมันบอกคงก็ไม่อย่างมันแดงนะ
แค่รถเนาะ
แค่รถ
โอ้ทำได้แค่รัดอยู่
หัวเหลือง มันเจ้าเหลือง แค่รถ
ของอ่อนมาอ่อนใช่หรอเขามาเนาะ ไม่ใช่จีเข้ามาไหน เพื่อนแทงเขาเอาเรื่องถูกป่ะ โอ้ จับหอมไปแหลกคุณเพื่อนก็บอกว่า ตักมากเลยเดี๋ยวว่ากินมันจะอังมา
10ร้อยเลย
เอา
ฮะ10ร้อยเลย
ไม่ น้อยจะขาจักมาจะไม่เนาะหลายมันจะขาจักอ่ะ
ขาจับเห็ด จบ
นี่มัน ได้นั่งอยู่นะ
หยิบมาอยู่
ข้างหลังไหนข้างหลัง
ก็เห็นนะ ลาบแซ่บอุดร
อยู่นี่ ร้านเราหมด
ลากกระซ้ำเถอะ
เอาไม่ต้องไปกินมองครับว่าเขาไม่เหมือนแซ่บพอดี ร้านบอกย่ำ
จะเสียบ
มาแต่แม่
ที่กองสวย
มีกล่องช่วย
ข่าวว่าเป็นจะแซ่บแซ่บป่ะนะ
จะเสียบเนี่ย
ไทยพัดทำไปดู
รายการนี้
เฮานำอยู่บ่
ยิ้มตัวกันยังไป
หน้าตาขี้หายเลย
ยิ้มก็ยังไป
ไม่หายหรอก
หน้าตาขี้ร้ายเลยมันคิดว่าเขาท้องเนาะ ไปโตไปได้
ไม่เลย
ได้
มันเป็นแบบ
นะ
เอามา ได้หลาย
ส่วนมันไม่รุ่น
ลาบครับ โอ้แบบลาบอุดรพะนะ มันอยู่คำตะอี ครับผม ทำไมวะ ครับ
ว่าผักมันไม่ต้องมันจะแซ่บตรงนั้น ว่ามันผักอย่างนี้มันเป็นผักมัน จะ ใส่ไข่ตูม
ครับผม ได้เลยจ้ะ กินไง สุดยอดเลย บอกจะบอกไว้เลยป่ะ บอกจะบอกใครเลยเกี่ยวนะ
เอ สงสัยเบาเลียงคือว่าคน
อย่าแต่หอยเนาะ หอยไม่แบบจริงครับ
พันใหม่บ้างมาบ่
พันผลตอน
นะ
สุขภาพ
เนี่ยผล
เออ
มาบ่
กินกับไข่มัน
เออท่านบ่มันออกคือจังพักกระแย่งมันเลย
หัวเสียกว่าแม่นี่เนาะ ไอ้หัวเสียบ่เนาะ ว่าไปสู่ภาคบ่แม่
เขาเอิ้นเขาอีตูอย่างมาเลเซียเขา
ผมหลายขา
ไอ้ว่าบ่
เอาน้ำมาเอาน้ำกินเลยพอเลยพอไม่เอา โอ้โหแซ่บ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 
น้ำเปล่าบ่
ผมต้องกินกินเหมือนน้อง ผมไม่ไปกินดีช่วยกัน ไปเลยไปกันเลย เนี่ยต้องขาด
แซ่บเนี่ยแซ่บตำบักหุ่งเด้อ สุดยอดเลย ก็ดีดี
ดำดำ ต้องกินแบบดำเนาะ เฮ้ยของเรากับน้องสดนะ
เอาผมคือกิน
ก็ดูโอ้
ผักหอม
โอ้เกือบคักลืมเบาเป็นเบาบ่ลง <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกันอิ่มแล้วละ อิ่มแล้วอิ่มแล้วมาแตะดนแล้วอิ่มเร็วแท้ โอ้ย
ครับ พอดี ที่เขาแล้วก็สิเมีย ตั้งขอบคุณตั้งจากภาพคำปลาไหลเด้อล่ำแล้วละ ล่ำแล้วก็ถึงว่าเมียเลยเฮ็ดพุ่นละสนามบินพุ่นละเลยแวะมาเงี้ยเขาคำสกี ตอนนี้ก็สิขึ้นรถสิเมียแล้วสวัสดีครับ